ดีครับ
ครับลูกครับเสียงด้วย ครับ
โอ้ โอ้ <laughs>
ลมเท่ลมพัดยังมาก
มาแล้วมาแล้ว เจอกันแล้วพี่ปีใหม่มา <laughs> เออ พี่ปีใหม่โบยผูกโบ มิ่งมิ่งมิ่งโอ้ยมาหลายโตเพิ่นแสดงในบัดนี้เพิ่นเขิน สวัสดีค่ะ โอ้โหย พอเซมสันมายามแล้ว เซมสันมาแล้ว มิ่งมิ่งมิ่ง พูนพอเซมสันมาเหล่าเห็นบ่พุ่นโอ้โห แม่หางดียัน <laughs> โอ้โอ้โอ้ มาเลยมาเลย สวัสดีค่ะ ไปจังไดมาจังไดเนาะ <laughs>
เบาตัวนี้แม่
เป็นบ่าวแล้วเป็นบ่าวแล้ว
มาเยี่ยมป๋าพี่ตัว
โอ้เยี่ยมผามิง โอ้ยลมดีคัก ลมดีลมดี โอ้ <laughs> พุ่น เศร้าหาอันพ่อแล้วอ้อแม่หางดีแซมสั้น <laughs> มักบอมักบอ <laughs>
มักกับมักเด้อ
แม่หางดีมักบ่าวแล้วนี่ โอ้ยลมแห้งแม่พี่เอ้ยมื้อนี้ลมแห้ง
โอ้แล้วสิรุนก้อนตู้พุ่นครับ
โอ้โห
แล้วไว้แล้วไว้ ก็มาไม่ได้ขายพวกมอง เขาไปถือโคตรว่าได้ขายเขาปีนี้
<laughs>
บอกว่าเร็ว งานเด้อยาวดอเบาเด้ ดอเบาเด้ดี
ย่านแล้วหุ่น ทั้งแม่ทั้งลูก พอเซมซั่น หลับตากินเลย มาเยี่ยม แม่หางดีกับ มิ่งมงคล โอ้ ล่มล่มล่ม อืม
ตะตะ
อืม อืม อืม
พวกล่องเรือเลยไม่ว่าดาวเลย
<laughs>
โอ้ นี่คือกันได้จังวะ เสื้อดาวตัวน้อยๆนะ
พี่กับน้องเนาะ มาจากที่เดียวกัน <laughs> แม่หางดีมักบาวแล้วนี่แม่หางดีนี่ <laughs>
อยากได้น้องให้ สามีก็ดี ให้ได้ปีก่อน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs> อ้าวพุ่นอะ
ยังไม่ได้เยอะเลยนะคะ
จกแล้วจกแล้วโอ้ย
เสาก็ยังไม่ได้นะคะคะแนนลงช้าง
<laughs>
ฝากมาด้วยนะคะ โครงอะไรนะ โครงการสร้างบ้านของเรานะคะ
การ สร้างบ้านให้ สามพลายเอาสองพลายกับหนึ่งพัง
เออ
น้องมิ่งกี่ล็อกนะคะ3ล็อกนะคะ จะทำเป็น3ล็อกตอนนี้นะคะ
8ต้น
8ต้นนะคะ
น้องมิ่ง8ต้น
ว่าท่านได้เสาครับว่าท่านได้เสา
คะแนนยังเลยเยอะนะคะยังไม่ได้เสานะคะ
คะแนนเหลือเยอะ <laughs>
ไหนจะเสาไหนจะเหล็กนะครับโอ้ระยะต้องระยะยาวครับ
เหล็กกับแพงเด้เหล็กตัวมือนี่
พ่อเล็กลงมากอดมิ่งหน่อยครับโอ้โห
<laughs>
ไม่มีใครคุม ช้างครับ
ไม่มีใครคุมช้าง แม่กับลูกก็จังสี่แล้ว บ่ได้ไปทางใดเนาะทายกับทายแต่อยู่นี่ล่ะแม่ซี่เพิ่นก็สิเบื่ออยู่ดอกคืออย่าเบื่อเด้อ <laughs>
ไปใส่กระยาง
ไปไสบ่ทันได้ บ่ทันใหญ่คือพวกพี่ดาว อืม ต้องถือไว้พร้อมพุ่น เพิ่นสิมา ดินทราย เออ แน่แน่แน่อู้
โอ้
อู้
ยกาแฟเอง
<laughs> โอ้ย โอ้ ไปแล้ว <laughs>
โอ้ยยังไงเราจะ
พูดผู้ใดน่ะปีใหม่คือไผ
<laughs> จอบมาแล้ว
เออ
ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ปีใหม่ปีใหม่มาแล้ว
ปีใหม่
ฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากกดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
อ๋อวันไหนมาทางไหนล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วครับ
สวัสดีครับ
ครับลูกครับเสียงด้วย ครับ
โอ้ โอ้
เราจะ
<laughs>
ไลฟ์ใหม่นะคะ
ลมเพ่ลมพัดยังมาเนาะ
มาแล้วมาแล้วเจอกันแล้วพี่ปีใหม่มา <laughs> เอาอ้อยให้ทาง โอ้สาวปีใหม่ปู้
หูบัวเต็มหูเลย
<laughs> เออแลนน้ำผู้เบา
แลนน้ำผู้เบา
<laughs>
แลนน้ำผู้เบาเนาะ เออ แลนน้ำผู้เบาเลยปีใหม่
บู โอ้ย ไปอยู่เหนือร่มก่อนบ่ไหวแม่หางดี เออ พี่ปีใหม่โบยผูกโบ มิ่งมิ่งมิ่งโอ้ยมาหลายโตเพิ่นแสดงในบัดนี้เพิ่นเขิน เขินแล้วเขินแล้ว เออ คุณ เพิ่นเขิน <laughs> เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คุณไปหาอายไปเร็วเร็วเร็วคุณเห็นบ่ เห็นนั่นอายมาเล่นนั่นหนูเขินพุ่นน่ะเอาแลนเลยเอาแลนโชว์แล้ว <laughs> เออ บ่าวแซมบ่าวแซม หืม <laughs> ผมหาหมองอยู่ว่าได้แล้วครับผม <laughs> ผมเขินพุ่น
บ่หักจังเที่ยมันอ่อนเด้ต้น
<laughs>
ต้นย่อเนาะต้นนอกตายแล้วต้นแก่ มันแข็งต้นนี้ต้นอ่อน
เอาละ แม่เพิ่นก็ มักเบาได้แม่เพิ่นนี่ <laughs>
เอาบ้าแล้วถอยได้ละละเลย
อืมพุ่นโอ้โอ้ หันดักใส่ให้เลย <laughs> หันก้นใส่เลยผู้บ่าว
แม่คนนี้คือสิมักเนาะผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
มิ่ง พ่อเซมซั่นมาเยี่ยม มาเยี่ยม มาเยี่ยมมิ่งโอ้ยมิ่งเขิน ปุ่นปุ่นปุ่น <laughs> มิ่งเขินครับมิ่งเขิน มิ่งเขินครับ ปุ่น ปุ่น เอ้ยแม่หางดี หันใส่รวยๆว่ะ <laughs> มักเบาแล้วมักเบาแล้ว
นี่สร้างน่ารักเด่นคือเขาเด้
บ่มี
สร้างน่ารัก
นี่ก็น่ารักแล้ว มายืนให้เบิ่งนี่
มันน่ารักไอ้พวกนี้แล้ว
อย่าลืม Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้แม่พังหางดี พลายน้อยมิ่งมงคลของเรา แล้วก็อีกช่องหนึ่งตามติดชีวิตช้างนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ